ถ้าจองช้าก็จะอดเหมือนคันที่แล้วนะครับ วันนี้ไอได้ตัวมาแล้ว Mazda cx สามสิบ ตัวนี้เป็นรุ่น ร้อย ปีที่หลายคนตามหากัน มาดูตัวรถกันเพิ่งมาถึงยังไม่ได้ล้างเลยนะทุกคน มาดูสภาพดิ โอ้โห อย่างสวยเลยนะครับ ออปชันเรียกได้ว่าครบอยู่แล้วเป็นตัว ร้อย ปีนะครับ ภายในของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ตัวร้อยปี ภายในสีแดงตัดด้วยสีขาวพร้อมกับซันรูฟด้านบนแบบนี้นะครับ และลำโพง Bose โอ้โห ฟังเพลงแบบฟิน ๆ กันเลยนะครับทุกคน คันนี้นะ รถปี สองพันยี่สิบ จดใช้รถปี ยี่สิบเอ็ด ค่าตัวเนี่ยกะว่าจะตั้ง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าใครดูคลิปนี้และตัดสินใจจองก่อนนะ เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ได้ขับ cx สามสิบ ตัว ร้อย ปีแล้วทุกคนดูดิ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้ มีพื้นที่เก็บสัมภาระมาให้ รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย ฝุ่นยังเต็มมือผมอยู่เลยนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพล้างรถให้ใหม่กริบ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าเลขไมล์เท่าไหร่ทุกคนนี่ตามมา คันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามีมาแค่คันเดียวนะครับ ในราคานี้นะครับ ออปชั่น เบาะไฟฟ้า Memory Set เบาะตำแหน่งได้ สอง ที่นะครับ พวงมาลัย multifunction มีดูดตูดคันข้างหน้า มี Paddle Shift มาให้นะครับ ล็อกพวงมาลัยเวลาออกนอกเลน เลขไมล์ สี่ เก้าหมื่นสี่พัน โลนะครับ หน้าจอเชื่อม Apple CarPlay ได้พร้อมกับนี้เลย กล้องรอบคันแบบนี้นะครับ ทุกคนเป็นไง ดูดิ ปรับได้รอบคันแบบนี้เลย และด้านบนของเขา มีซันรูฟแบบนี้ เกียร์ออโต้ภายในดีไซน์มันสวยอยู่แล้วครับทุกคน แม่ เอาไงดี ในราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จองรถ เก้าสิบเก้า บาท ได้ Mazda cx สามสิบ ตัวร้อยปีไปขับแล้วนะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะ ดูบอดี้รถเลย อ่ะ เปิดให้ดู หัวน็อตใกล้ๆเลย เห็นไหมรถยังไม่ได้ล้าง ดูหัวน็อตครับ ไม่มีแกะ ไม่มีขยับ สภาพเดิมๆแบบนี้ ลูกค้าโชคดีมากนะ ที่ได้เห็นสภาพแบบนี้ตามที่ไอรีวิวแบบนี้ไปเลยนะครับ จะได้รู้ไงว่าตอนซื้อมาเป็นยังไงนะครับ เจ้าของเก่าคนนี้เป็นผอนะครับ ออกใหม่เพราะว่าไปเล่นรถไฟฟ้านะครับทุกคน เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจคันนี้ รีบติดต่อมาที่หน้าโปรไฟล์ เบอร์โทรแปะให้แล้ว จิ้มลิงก์ทักลิงก์มาคุยกันได้ เพราะมีมาแค่คันเดียวและจองแค่ เก้าสิบเก้า บาทเอง โอ้โหรีบติดต่อมา และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้หน่อย และเจอใหม่คลิปหน้า ต้องรีบก่อนนะ เพราะว่าต้องเอารถไปล้างฮะ เดี๋ยวต้องทำรถเดี๋ยวไม่ทันลูกค้าจองมา ไปก่อน บ๊ายบาย